ทางเดินเพื่อชัยชนะนั้นคงต้องผ่าน และพบความผิดหวัง ถึงแม้จะล้มสักกี่ครั้งทุกลมหายใจ ไม่คิดจะยอมแพ้จะขีดจะเขียนเรื่องราวของฉัน จะทำให้โลกต้องสั่นสะท้าน Oh baby give it to me one shot จะพลิกชะตาชีวิตด้วย one shot แค่เพียงครั้งเดียวขอทำให้โลกได้จดจำ จะลุยเต็มพลังด้วย one shot จะคว้าชัยชนะด้วย one shot แค่เพียงครั้งเดียวขอทำให้โลกได้จดจำ
This is how we do.
จะลุยเต็มพลังด้วย one shot
One shot.
จะคว้าชัยชนะด้วย one shot
One shot.
โอกาส
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมครับ 90 นาทีต่อจากนี้ครับ
มาตรงกลางกันแบบยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0มีเอริเก้ให้ฟอเรียนเวียดยิงเรียบร้อย2-0ครับประตูแรกของเขามาแล้วนะครับบัวชนะพุทธนาไปได้2-1ครับ